นี่คือ ProArt Studio สิบหก OLED ครับ เป็น notebook ที่บอกเลยว่าเหมาะกับสาย creator มาก ๆ ที่มาพร้อมกับ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ และการ์ดจอที่ติดมาด้วยก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องนี้แรงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน มาดูของในกล่องเลยดีกว่า อันนี้ก็คือกล่อง notebook ครับมาใหญ่มาก มาใหญ่แบบใหญ่มากๆเลย อันนี้จะเป็นเมาส์สองตัวที่ติดมานะ นี่น่ารักน่ารัก แล้วก็จะมีปากกาอันหนึ่งเป็นกล่องปากกานะ ตัวนี้พิเศษอย่างที่ผมบอกไปมีปากกาด้วย แล้วก็มีนี่ด้วยครับ แผ่นรองเมาส์ อันนี้เป็นแผ่นรองเมาส์ ถ้าเกิดว่าซื้อพร้อมเมาส์จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ เดี๋ยวพวกโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมไปบอกท้ายคลิปนะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับกระเป๋า ProArt ที่ติดมากับกล่องเนาะ ก็ถามว่าคุณภาพโอเคไหมสำหรับผมนะ มันดูแบบไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อะมันดูแข็งๆยังไงก็ไม่รู้อะแล้วสายมันก็แบบเนี่ยนะเนี่ยสายมันแบนๆมันไม่นุ่มเลยอะสายมันแบบเป็นผ้าอย่างเดียวเลยไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ และนี่ก็คือพระเอกของเราครับนี่ notebook ตัวนี้บอกเลยว่าผมชอบชอบโคตรๆเพราะว่าได้ใช้งานจริงแล้วก็ใช้แบบสุดๆจริงๆอ่ะตัดต่อคลิปแบบลื่นมาก เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนดีกว่า มาที่ดีไซน์ก่อนดีกว่าครับนี่บอกเลยว่าสวยมากเป็นอะไรที่ดูพรีเมียมสุดๆครับดูดิคือแบบทุกอย่างอ่ะองค์ประกอบทุกอย่างของเขาคือมันเนียบมาก แล้ววัสดุเป็นอลูมิเนียมหมดเลยครับแข็งแกร่ง แล้วมีสลักคำว่า ProArt อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยคือแบบหล่อหล่อเลยหล่อจัดเลยอ่ะด้านล่างก็จะเขียนว่า Studiobook ทุกอย่างเขาทำมาแบบพรีเมียมอ่ะทุกอย่างทำมาดูดี แต่ข้อเสียครับข้อเสียหลักๆเลยนะเปื้อนลายนิ้วมือง่ายมาก <laughs> คืออย่างที่ทุกคนเห็นครับเนี่ยผมแค่จับแค่นี้ก็ติดแล้วอะแต่ก็นั่นแหละถ้าแลกมาด้วยความหรูหราความไฮโซอะผมว่าข้อนี้ก็น่าจะยอมรับได้ แล้วบานพับที่ให้มาเนี่ยก็คือเป็นบานพับที่แปลกมากเลยนะ ตัวจอมันจะมาอยู่ข้างบน notebook เห็นไหมแล้วก็พับได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับนี่เห็นไหมคือเอาจอพลิกไปให้อีกคนหนึ่งดูได้เลยอ่ะเนี่ยโอ้ยกว้างมากแต่ต้องระวังหน่อยนะ ถ้าเกิดว่ากดแรงๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีใครเอามือแบบมาเท้าปักเงี้ยผมว่าหักนะ แล้วก็ที่พิเศษสุดเลยครับสำหรับ ProArt ตัวนี้ก็คือนี่ครับ Asus Dial นี่ ตัวนี้เราสามารถ setting ได้หลายอย่างมากโดยเฉพาะโปรแกรมของพวก Adobe ทั้งหลาย คือเราตั้งค่าได้เลยครับว่าจะให้ปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มอะไร เราหมุนได้เลย เลือกได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าตัวเนี้ยมันพิเศษยังไงนะ ตอนแรกอ่ะผมมองว่าไอ้ปุ่มเนี้ยเกะกะด้วยซ้ำเอาจริงๆดูแบบอะไรวะมาก แต่พอได้รู้จักจริงๆ พอได้ใช้จริงๆอ่ะเฮ้ยมันใช้สะดวก มันใช้ดีมาก ช่วยทุ่นแรงได้เยอะ โดยเฉพาะที่ผมใช้นะ อย่าง Photoshop เงี้ย คือโอ้โห สบายเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยครับ คือจอเขา จอเขาเป็นจอ OLED และที่สำคัญคือ Touch screen ได้ว่ะ ดูดิ ดีอ่ะ อันนี้ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวครับ ปกติอ่ะผมเป็นคนชอบจอ OLED อยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็น Touch screen ด้วยเนี่ย ดีเลย แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น ไม่ได้แค่ Touch screen ได้ อย่างที่ผมบอกไปครับ ตัวนี้มีปากกามาให้ นี่ปากกาเห็นไหมกล้องเห็นไหมปากกา stylus Asus Pen ส องจุดศูนย์ ปากกาจะมีตัวเหมือนเมาส์อยู่นะ คลิกซ้ายคลิกขวาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาข้างบนปุ๊บ จะเป็นที่ชาร์จเห็นไหมโอเค เป็นชาร์จ Type C นะ มีสายชาร์จมาให้ด้วยแต่เป็นสายสั้นๆครับ แต่เอาจริงๆสายอะไรก็ชาร์จได้ทั้งนั้นแหละ ถามว่าปากกาตัวนี้ใช้งานดีไหม ผมบอกเลยว่าดีมาก ผมใช้กับโปรแกรม Photoshop ทำปกทำอะไรแบบเนี้ย คือแบบลื่นปลื้ดสบายมาก แล้วกดได้เต็มที่ครับ กดได้แบบไม่ต้องเกรงใจอะตอนแรกผมกังวลนะว่าเอ้ยถ้าเราเขียนแรงๆเงี้ยมันจะมีรอยไหมจอจะเป็นอะไรไหม สรุปคือไม่มีครับ เนี่ยมันแข็งมาก มันแข็งมาก หน้าจอที่เขาให้มาจะมีขนาด สิบหก นิ้วครับ แบบเต็มๆเลยนะ ข้างบนก็ขอบไม่ได้หนามากครับ ก็จาก feeling นะ จากตัวเครื่องผมรู้สึกว่าเครื่องนี้มันใหญ่ประมาณแบบจอ สิบห้าจุดหก นิ้วอะแบบโน้ตบุ๊กทั่วไปอะแต่ข้างในจริงๆเป็น สิบหก นิ้ว และอย่างที่บอกไปครับ เป็นจอ OLED Corning Gorilla Glass สามจุดสอง เค เป็นจอความละเอียด สามพันสองร้อย คูณ สองพัน สามารถรองรับแรงกดในการใช้ปากกากดเนี่ยได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับก็คือละเอียดกริบแบบค่อยๆกด ค่อยๆไล่อะไรเงี้ยคือเนียนเนียนอย่างที่ผมบอกไปเนียนจริง จอตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าเขาสามารถแสดงผล ดี ซี ไอ พี สาม ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ไม่ใช่ เอส อาร์ จี บี นะ ดี ซี ไอ พี สาม ถามว่าทำได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันในผลทดสอบ จากที่ทดสอบด้วย Spider X ครับ นี่ครับ อย่างที่เห็น เอส อาร์ จี บี เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับสำหรับโน้ตบุ๊กยุคนี้ เอ็น ที เอส ซี อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหโหดโหดจริง ตัว Adobe อาร์ จี บี ได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ดี ซี ไอ พี สาม ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ สุดยอด สุดยอดมากก็คือเป็นจอที่สีตรงเป๊ะอย่างที่เขาได้เคลมไว้ครับ เหมาะแก่การเอาไปทำงานจริงๆ จอระดับนี้สามารถเอาไปตัดหนังได้แล้วนะ ดี ซี ไอ พี สาม ว้าวว้าวจริง เป็นจอที่ตรงที่สุดในออฟฟิศแล้วนะตอนนี้ แล้วจอ OLED ตัวนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่แบบจอทำงาน หกสิบ เฮิร์ตซ์ธรรมดาครับ ตัวนี้ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เอาจริงๆนะ มันก็กึ่งกึ่ง gaming นะ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ คือลื่นปลื้ดครับ ทุกอย่างทำงานแบบ frame by frame คือสบายมาก มันจะลื่น มันจะพลิ้วมากตรงนี้เขาเป็นกล้องที่ติดมาให้นะ แต่ไม่ใช่กล้องธรรมดา เพราะว่าตรงนี้มีถึง สอง ตัวอ่าถามว่าเอาไปทำอะไรก็คือตัวนี้สามารถสแกนด้วยใบหน้าได้ สามารถตั้งความปลอดภัยได้ครับ ถึงจะไม่มีสแกนลายนิ้วมือ แต่มีสแกนหน้านะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ความละเอียดของตัวนี้จะเป็น Full เอช ดี แล้วก็จะมี ไอ อาร์ อย่างที่บอกสแกนหน้า มันดูล้ำดีอ่ะ มันดูล้ำคือโน้ตบุ๊กปกติอ่ะไม่มีนะ สแกนหน้า เออ อันนี้ว้าว อันนี้ว้าวดี ลงมาข้างล่างก็จะมี ProArt สีทองทองสลักไว้แบบหล่อๆ ดูแบบเข้มๆขรึมๆนะ นี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมมาในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างครับ นี่คีย์บอร์ดมีไฟใต้คีย์บอร์ดนะ แต่มันจะไม่ใช่ อาร์ จี บี อ่ะ อย่างที่บอกครับ มันเป็น ProArt มันเป็นคอมสำหรับการทำงาน แค่ไฟสีขาวก็พอแล้ว ลองคิดดู ถ้ามันมี อาร์ จี บี มันจะตลกขนาดไหน จากเข้มๆมันจะกลายเป็นแบบเอออย่างนี้เลยนะ เออ นี่นี่นี่แค่นี้ก็พอแล้วครับ สว่างมาก แล้วก็คีย์บอร์ดให้มาแบบ full size นะ จะมี numpad อยู่ตรงนี้ สำหรับผมนะ numpad ตัวเลขศูนย์แอบกดยาก เพราะปกติอะตัวจุดมันไม่อยู่ตรงเนี้ย มันจะเป็นเลขศูนย์นะ มันดันเอาตัวจุดมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลขศูนย์มาอยู่คู่อย่างนี้ พอผมกดเลขศูนย์ปุ๊บ ผมชอบไปกดจุดตลอดเลยอะอันนี้แบบ อื รู้สึกไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นปัญหาเล็กๆครับ แล้วก็มีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นี่ตรงมุมนี้เลย ฟังก์ชันต่างๆของการควบคุม notebook ก็อยู่ข้างบนหมดครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ครับที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเนาะเป็น dial มันหมุนได้แล้วมันกดได้ครับ ตอนเรากดลงไปเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกเลย เราสามารถ custom ได้นะว่าเราอยากจะใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไร มันเพิ่มยังไง สามารถทำได้ตรงนี้เลยครับ เราแค่กดไปที่โปรแกรม ProArt แค่นี้เอง นี่ครับหน้า ProArt จะเป็นอย่างนี้ เราสามารถมาเพิ่มปุ่มต่างๆ ได้เลยนะ สมมุติเราอยากจะให้ปุ่มนี้ทำงานยังไงไอตัวปุ่มเนี้ยเราก็แค่เข้ามาที่ Control ตรงนี้ครับ แล้วเขาจะขึ้นไว้เลยว่า asus Dial เห็นไหมเรา custom ได้หมดเลย เราอยากจะเพิ่มอะไร เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วตัวเนี้ยมันจะแยกโปรแกรมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Premiere Pro ใช้ Photoshop Lightroom แบบเนี้ยเครื่องมือก็จะไม่เหมือนกันครับ เราก็สามารถ custom แยกไปได้เป็นชั้นๆอีกทีหนึ่งสุดยอดสุดยอดจริง และที่ ASUS ส่งมาอีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับ เป็นเมาส์ซีรีส์ ProArt ที่มีชื่อว่า ProArt Mouse เอ็ม ดี สามร้อย สเปคที่เขาเคลมมาเนี่ยสามารถชาร์จ หนึ่ง นาทีใช้ได้ แปด ชั่วโมง ถ้าชาร์จแบตเต็มเนี่ยสามารถใช้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน แต่ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ บางคนอาจจะเปิดแช่ไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ ก็อาจจะอยู่ไม่ถึงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับมี asus Dial มาให้ สามารถปรับแต่งใช้กับพวกโปรแกรมของ Adobe หรือโปรแกรมอื่นๆได้ง่ายๆ ตรงนี้ครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ สอง แบบก็คือแบบ Wi-Fi เขาแถมมาตรงนี้นี่ครับแบบ Wi-Fi สามารถเอาไปเสียบกับคอมได้หรืออย่างที่ผมบอกไปว่า ProArt ช่องมันน้อย ช่อง Type A มันน้อยก็ใช้เป็นบลูทูธก็ได้ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนกัน ไม่มี delay เหมือนกัน แล้วก็ที่พูดมาทั้งหมดครับ ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห แรงนะ ราคาแรงเอาเรื่องเลยนะ แต่พิเศษครับมีโปรโมชั่นถ้าคุณซื้อคุณจะได้ตัวนี้ไปด้วย นี่ครับแผ่นรองเมาส์ของเขาเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะ มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท ให้ไปพร้อมกันเลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงสินค้าหมดนะ ถ้าหมดก็คือต้องไปหาซื้อแยกแล้ว ถ้าอยากได้ก็ต้องรีบๆกันนะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงแล้วกันนี่ วัสดุก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นผิวหยาบๆ ลื่นปลื้ด เอาเมาส์มาวางได้ แล้วข้างล่างครับนี่เป็นยางกันลื่นโอเคเลยนะ แล้วก็สำหรับคนที่งบไม่ถึงครับไม่ถึงเมาส์ตัวตะกี้ ก็ยังมีเมาส์อีกตัวหนึ่งมาให้ก็คือเมาส์ asus Marshmallow Mouse เอ็ม ดี หนึ่งร้อย เป็นเมาส์ที่น่ารักมากเลยแบนๆ ดูลื่นๆ น่ารักน่ารักมากนี่ทรงมันจะประมาณนี้มันจะเหมือนสบู่หน่อยๆ รองรับการใช้งานทั้งแบบบลูทูธแล้วก็ wireless ครับสามารถเอาไปเสียบได้เหมือนกัน วัสดุมี anti bacteria guard เหมือนกันนะก็สามารถป้องกันแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน น้ำหนักแค่ ห้าสิบหก กรัมเท่านั้นครับพกพาสะดวก มีฝาครอบที่สามารถถอดออกได้นี่ครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูนี่ อย่างนี้นี่ถอดออกมาได้ ตัวนี้จะมี สอง สีครับ จะมีสีฟ้ากับสีชมพูอย่างที่เราได้มา ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าใครเอาเงินไปซื้อ notebook หมดแล้ว <laughs> ก็ซื้อเมาส์ตัวนี้ไปใช้ได้ ตัวนี้ครับมีระบบเสียง Dolby Vision Atmos มาให้ในตัวเลยนะ ก็คือเสียงค่อนข้างจะดีนะ จากที่ฟังสามารถเอามาใช้งานได้เลยอะโอเคครับ มาถึงที่ touchpad กันบ้าง ตัว touchpad เขาจะเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่นะ จะมีเซ็นเซอร์วัดแรงกดเวอร์ชั่นใหม่ และที่สำคัญครับ สามารถใช้กับปากกาได้ด้วย นี่ กดเข้าไปได้เลยสำหรับคนที่แบบกังวลว่าเเดี๋ยวจอเป็นรอยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เราก็มาใช้ตัว touchpad ได้ แล้วตัวสเกลของ touchpad กับจอเนี่ยเท่ากันพอดีเป๊ะเลย คือจอเขาจะให้มา สิบหกต่อสิบ touchpad ก็จะเป็น สิบหกต่อสิบ เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ต่างๆครับ อย่างที่บอกไปใช้ Intel Core ไอ เก้า ใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นการการันตีว่าวัสดุของตัวนี้สามารถป้องกันแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่สำหรับคนที่แบบกลัวเชื้อโรคอะไรแบบนี้ ตัวนี้ครับการันตีว่าสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย Windows สิบเอ็ด Home ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เขาจะให้ Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ใช้ฟรีๆเลยครับ ก็คือมีอยู่ในเครื่องเลย ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ตัวนี้เขาให้ Adobe Creative Cloud มาให้ถึง สาม เดือน คือเราสามารถเข้าไปโหลดได้เลยครับ อยากได้ Premiere อยากได้ Photoshop โหลดได้ทุกอย่าง สาม เดือนที่เหลือไปซื้อเอา <laughs> อ่ามาข้ามมาฝั่งนี้กันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นการันตี ASUS Exclusive Care ประกันครอบคลุม สี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก มีประกัน On-Site Service ในประเทศ สาม ปี พร้อมประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรก มาในเรื่องของพอร์ตการใช้งานกันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับด้านขวา ด้านขวาก็จะมี ยู เอส บี Type A มาให้ หนึ่ง ช่อง แล้วก็มี Type C สอง ช่องนะ ตัวนี้เป็น Thunderbolt สี่ ด้วย แล้วก็สามารถชาร์จไฟเข้ากับพอร์ตตัวนี้ได้เลย เอาพวกอะแดปเตอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้ที่เป็น พี ดี เอามาเสียบชาร์จได้เลยครับ สบายๆ ง่ายๆ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นช่องระบายอากาศ หนึ่ง ช่อง แล้วก็มี Kingston Lock อีก หนึ่ง ช่องนะ ส่วนทางด้านซ้ายครับนี่ครับช่องที่ผมโปรดปรานที่สุด ช่อง เอส ดี card แบบ full size ครับ โอ้โห คือหายากมากอะที่จะเอาช่องนี้กันมานะ ปกติจะเป็นแบบ micro เอส ดี card ช่องเล็กๆอ่ะ คือช่างภาพจริงๆ ไม่ได้ใช้ micro เอส ดี card นะ ผมบอกก่อน มันใช้ไซส์นี้ครับเนี่ย เสียบปุ๊บใช้ได้เลย ดึงภาพได้เลย แล้วก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า ตรงนี้ หนึ่ง ช่อง แล้วก็มี ยู เอส บี Type A อีกหนึ่งช่อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศ หนึ่ง ช่องเนาะ ไปดูที่ข้างหลังกันบ้าง นี่ครับข้างหลังก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นช่องระบายอากาศที่เล็กกว่าข้างๆนะ แต่ก็ลมออกแรงอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง ดี ซี เอาไว้ชาร์จ ตรงนี้ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง จุดสังเกตเลยครับสำหรับ notebook ตัวนี้ผมว่าพอร์ตการใช้งานมันน้อยมาก น้อยมากจริง คือตอนนี้เรายังไม่ได้ก้าวข้าม ยู เอส บี Type A ไปอะแล้วคีย์บอร์ดเมาส์ที่มีสายที่เราจะใช้เนี่ยมันอยู่ใน Type A หมด แล้วเราเสียบป้าบป้าบสองช่องเต็มแล้วใช้อะไรไม่ได้แล้ว แล้วถ้าเกิดอยากจะใช้หูฟัง wireless อย่างเงี้ยที่เป็น ยู เอส บี เราก็ไม่มีที่เสียบแล้วอ่ะก็ต้องซื้อ hub มาใช้อะไรแบบนี้มันแบบอืมผมว่าพอร์ตมันน้อยไปนิดนึง ถ้าให้ Type A มาอีกสักอันนึงเอาไว้ข้างหลังเนี่ยผมว่าน่าจะดีนะ เพราะว่าข้างหลังมันเหลือช่องเยอะมากเลยนะ ก็เป็นข้อเสียเล็กๆแล้วกันนะครับ ส่วนด้านล่างครับนี่เป็นตะแกรงระบายความร้อนครับ เยอะมากเกือบจะครึ่งหนึ่งของ notebook แล้วอ่ะก็สามารถระบายอากาศได้ดีมากๆสำหรับตัวนี้ ตัวนี้มีระบบระบายความร้อน ASUS iCool Pro ด้วยนะ พัดลมที่ให้มาเป็นพัดลมคู่แล้วก็มีใบถึงร้อยสองใบ เรียกได้ว่าเย็นเจี๊ยบเย็นแน่นอนครับสำหรับระบบระบายความร้อนรุ่นนี้ แต่แอบเสียงดังไปนิดนึงถ้าเปิดแบบ full ของเขาอะนะ เท่านั้นยังไม่พอครับเขายังให้ซิลิโคนแบบโลหะเหลวมาด้วย เรียกได้ว่าระบายความร้อนแบบดีขั้นสุดเลยเป็นโลหะเหลวครับแบบโอ้โหยังไงก็เย็นแน่นอนนะ เอาอะไรมาไม่เย็นครับ ตัวนี้ครับได้รับการทดสอบจาก Military Guard มาแล้ว ก็คือผ่านการทดสอบของทหารมาแล้ว การันตีความแข็งแรงเลย ประมาณนี้ครับสำหรับ body แล้วก็พอร์ตการใช้งานของ notebook ตัวนี้ ต่อไปไปพูดถึงสเปคกันบ้างดีกว่าโอ้โหบอกเลยว่าสเปคนี้จัดเต็มมาก ซี พี ยู ที่ให้มาครับเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ มี Core P มาให้ แปด core แล้วก็ Core E มาให้ สิบหก core บอกเลยว่าแรงมากแรงสุดๆ เพราะเขามีspeed สูงสุดที่ ห้าจุดหก กิกะเฮิรตซ์โอ้โหแรงมากอะ่ะ แล้วก็มี Smart Cache มาให้ สามสิบสอง เมกครับ ก็ผมบอกเลยตัดต่อสบายๆ ตัดต่อลื่นปื๊ดแน่นอน ซี พี ยู ตัวนี้ครับ สามารถทำคะแนน multi-core ได้ถึง สามหมื่นแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แรงมากแรงมาก แล้วก็ single core เนี่ยได้ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครับ อย่างที่เห็นตามรูปอันนี้ทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว ส่วน ซี พี ยู Z ครับ single core เนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบห้าจุดเก้า แล้วก็ multi-core จะได้ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสองจุดหนึ่ง สกอร์ โอ้โห แบบแรงแรง จากคะแนนก็จะเห็นได้เลยครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยอยู่แถวหน้าเลยนะสำหรับ Core ไอ เก้า ตัวนี้ แล้วการ์ดจอตัวนี้ครับก็มาพร้อมกับการ์ดจอ GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ มีแรมมาให้ แปด กิก เป็นแบบ จี ดี ดี อาร์ หก ประสิทธิภาพก็ตามที่เห็นเลยครับ Time Spy ทำคะแนนได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ด คะแนน Graphic Score จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วน ซี พี ยู Score จะได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันยี่สิบสอง คะแนน ก็เป็นคะแนนที่เล่นเกมไหลลื่นนะ ลื่นปลื้ดเลย อีกสักอันนึงแล้วกันเอาไว้เปรียบเทียบการใช้ Ray Tracing นะ ก็จะเป็น Port Royal ครับที่มี Ray Tracing เนาะ ก็จะได้สกอร์ไปที่ เจ็ดพันสองร้อย เป๊ะๆโอ้โห เปิด Ray Tracing ได้ดีนะ ผมบอกเลยว่าแอบดีนะตัวนี้ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูนะ พวกการทดสอบเพราะมันเยอะมากของ ทรี ดี Mark เนี่ย พูดไม่หวาดไม่ไหวครับ เดี๋ยวผมขึ้นมานะ ขึ้นมาขึ้นมา แรมตัวนี้ให้มา สามสิบสอง กิก เป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า แล้วก็มี bus สูงมากครับที่ ห้าพันหกร้อย ปกติผมเห็นพวก notebook ดี ดี อาร์ ห้า จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ตัวนี้ให้แรมมาแรงมากนะ แล้วก็ สามสิบสอง กิก ก็ถือว่าพอเพียงนะกับการตัดต่อ แต่ถ้าอยากสุดกว่านี้อัพไป หกสิบสี่ กิก ก็ดีครับตัวนี้นะสำหรับ เอ็ม ทู ที่ให้มาครับให้มาขนาด หนึ่ง เทราไบต์เป็น เอ็ม ทู Gen สี่ ครับ read จะอยู่ที่ เจ็ดพันยี่สิบเก้าจุดแปดสาม แล้วก็ตัว write เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันส สองร้อยเก้าจุดหกหนึ่ง ถือว่าเป็น เอ็ม ทู ที่แรงมาก แรงจริง ยิ่งเร็วยิ่งดีครับ เพราะว่าเราใช้ตัดต่ออย่างเงี้ย อย่างไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่ ไฟล์วิดีโอสักร้อยกิก สองร้อยกิก อย่างเงี้ย พอเราเลื่อนเนี่ยมันจะได้เรียกเร็วๆเนาะ จะได้ไม่มีสะดุด ตัวนี้ก็มีประโยชน์ ตัวนี้มีประโยชน์ บางคนอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์ของมันนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ตัดต่อได้ใช้งาน คุณจะเห็นประโยชน์ตัวนี้แน่นอน แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก Dual Band แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชันห้า ครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลก็ถือว่าหนักนะ หนัก เอาจริงๆหนักครับ หนักแบกแบกขึ้นไปนะรู้สึกได้เลยว่าหนักมาก โอเคครับ มาถึงการทดสอบจริงกันบ้าง เดี๋ยวผมจะโชว์เลยว่ามันใช้ตัดต่อได้ดีจริงไหม อย่างที่พูดจริงหรือเปล่า โปรแกรมแรกที่จะทดสอบครับก็คือนี่ครับ Premiere Pro โปรเจกต์นี้ผมบอกเลยว่าโหดมาก เป็นโปรเจกต์ที่ถ่ายด้วย โฟร์ เค สี่สองสอง สิบ บิต ใช้ bitrate อยู่ที่ หนึ่งร้อย แบบเต็ม max เลย ไฟล์วิดีโอทั้งหมด footage ต่างๆ อะไรเงี้ย มีอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิกได้ โปรเจกต์นี้ยาว หนึ่ง ชั่วโมง โหดขนาดนั้นครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานเป็นไงบ้างนะ นี่ครับ อย่างที่เห็นข้ามจุดปุ๊บไปเลยนะ เนี่ย เห็นไหม รวดเร็วครับ รวดเร็วทันใจ ไม่มีค้าง ไม่มีงองแงเลย แล้ว play ได้ด้วย เนี่ย มาเลย กดปุ๊บมากดปุ๊บมาเลย ไม่มีสะดุด ไม่มีค้าง ไม่มีอะไรเลยนะ นี่โปรเจกต์ สามร้อยห้าสิบ กิกนะ แล้วไม่ใช่แค่เอาวิดีโอมาวางเฉยๆครับ Color Grading ไปเยอะมากแล้วด้วย มาที่ตัวหนังสือครับ เอฟเฟกต์แถวแดงๆนะ นี่ครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีเลย ไม่มีกระตุกสักนิดเลย สุดยอดมากเลย สุดยอดจริง สำหรับ Premiere Pro ก็ประมาณนี้ครับ น่าจะได้เห็นประสิทธิภาพของน้องเขาไปแล้วนะว่าแรงขนาดไหน ต่อไปครับไปที่โปรแกรม Blender เลยดีกว่า มาดูกันชัดๆเลยว่าเขาทำงานได้ดีไหม นี่ครับ Bugatti จะเริ่มมีเสียงพัดลมออกมาแล้วได้ยินไหม ทำงานได้ลื่นปื๊ดครับ render ภาพไวมาก preview ไวมาก ดูสิ ไม่มีกระตุกครับ แล้วรถเนี่ยเงางามมากเลยนะ ดู โอ้โห ได้ยินเสียงพัดลมไหม full load เลยครับ การเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้รวดเร็วนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีรถบ้าง เป็นสีแดงดีกว่า นี่ครับ เปลี่ยนได้รวดเร็วทันใจ เร็วมาก เห็นไหม เปลี่ยนแป๊บเดียวครับ ไม่มี render ไม่มีกระตุกอะไรเลยนะ นี่ โอ้โห ของจริง บอกเลยของจริงเนี่ย ดูดิ เป็นสีแดงสวยๆอย่างนี้แล้ว สำหรับคนที่เอาไปปั้นโมเดลครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ผ่านแน่นอน ดีมากเลย ดีมากเลย เพราะว่าจากการใช้งานของผม จากการที่ได้สัมผัสเขามาจริงๆอ่ะ คือมันทำงานได้ลื่นไหลจริงๆ ไม่มีกระตุก แล้ว render เนี่ยไวมาก ไม่มีเอ๋อ ไม่มีอะไรเลย แล้วดูเขา preview ได้เร็วมากนะ แป๊บเดียวเนี่ย แป๊บเดียวพิกเซลชัดขึ้นมาแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริง แรงจริง ต้องยอมจริงๆนะ สำหรับซีรีส์ ProArt ของ ASUS เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโปรแกรม Blender เดี๋ยวไปดู Photoshop กันบ้างดีกว่า มาถึง Photoshop ครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับว่า Dial ของเขาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะ สำหรับ Photoshop ครับ ลองคลิกเข้าไปดูค่า Setting ที่เขาให้มาเนี่ยจะมี brush group เห็นไหม เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยครับว่าเราจะใช้ brush แบบไหน เราสามารถเลือกแบบง่ายๆตรงนี้เลย ปกติเราต้องใช้เมาส์ไปลากเปลี่ยน brush อย่างเงี้ย มันลำบากเนี่ย ต้องมาเปลี่ยนตุ๊บตับตุ๊บตับอย่างเงี้ยมันยากครับ เราใช้แค่นี้เลย คลิกเข้าไปหมุนเลือกจบแล้ว นี่มีเลือกไซส์ด้วยเห็นไหม อยากได้ไซส์ brush ใหญ่ขนาดไหน อยากให้มันเป็นยังไงสามารถปรับด้วย dial ได้เลย สะดวกมาก อย่างที่ผมบอกตอนแรกอาจจะดูว่ามันเป็นปุ่มที่เกะกะหรือเปล่า ไม่ครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้งานจริงๆอ่ะ มันใช้ง่าย นอกจากนั้นที่เขาเซตมาก็จะมี layer ต่างๆ ให้เลือกครับว่าเราอยากได้ layer แบบไหน zoom in zoom out ก็ได้ เห็นไหมดูสิ นี่ครับการใช้งานปากกา ว้าวไหลลื่นมากดู ดูค่อยๆไล่ระดับ ค่อยๆเพิ่มแรงกดเห็นไหม เขาจะวัดแรงกดของเราได้ดีมากเลยครับโอ้โหสุดยอดมากเลยด้วย เนี่ย ใช้ดีนะ ใช้ดีใช้ดีใช้ดีมากครับ ถือว่าตามมือนะ ไม่มีสะดุดเลยลื่นปลื้ดเลยครับ ดีดีดีโอเคนะ ผมถือว่าโอเคมากครับ กับการใช้ปากกาของรุ่นนี้นะ หรือถ้าไม่ถนัดใช้ที่หน้าจอก็ใช้ที่ touchpad ได้เหมือนกัน นี่ครับ เห็นไหมที่ touchpad ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ดีเลย แล้วก็วัดความแรงความเบาได้ดีเหมือนกันครับ เหมือนกับหน้าจอเดะเลยนะ โอเคเลยอะชอบครับ ผมชอบนะ มันใช้งานง่าย มันใช้งานสะดวกดี แล้วการเปิด layer หลายๆ layer เงี้ยก็ทำได้ดีครับไหลลื่นไม่มีกระตุกเลยนะนี่ครับ กดปุ๊บมากดปุ๊บมาเลย ดีมากรวดเร็วมากรวดเร็วมากจริงๆก็ประมาณนี้ครับ Photoshop ใช้งานสบายมากไหลลื่น เอาไปตัดต่อเอาไปทำหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยสบายๆครับหายห่วงเลย ถ้าเกิดว่าใครใช้เกี่ยวกับงานรูปภาพเกี่ยวกับศิลปะ ผมแนะนำจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่ม เราแค่ใช้ปากกากับตัวจอเนี่ยก็จบแล้วอะแค่นั้นเองสำหรับโปรแกรม เอ ไอ ครับก็ใช้ Dial ได้เหมือนกันนี่เห็นไหมสามารถเข้ามา setting ในนี้ได้เลยครับว่าเราจะใช้เมนูอะไรบ้างนะ การใช้งานก็ลื่นไหลครับตามสไตล์อย่างที่ผมบอกไปนี่เห็นไหมไม่มีกระตุกครับไม่มีกระตุกเลย ลื่นปลื้ดลื่นมาก จะ pan ซ้าย pan ขวาได้หมดเลย touch screen ก็ได้เห็นไหมดูสิ คือมันสะดวกมากเลยอ่ะมันสะดวกจริงๆนะ ดูสิ touch screen แล้วแบบไปเลยอ่ะติดมือดีจังเลยอ่ะหรือจะใช้ปากกาก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยใช้ปากกาก็ขยับได้เหมือนกัน ว้าว สุดยอด สุดยอดจริง ผมบอกเลยสำหรับ เอ ไอ ผมก็ให้ผ่านเหมือนกันนะ เพราะการใช้งานของเขา มันใช้งานได้ดีมาก มันลื่น มันไหล มันทุกอย่างมันดีหมด แล้วบวกกับจอ บวกกับเมาส์ บวกกับปากกาอย่างเงี้ยคือ โอ้โห perfect ทุกอย่างแทบจะ perfect แล้วนะ เครื่องเดียวเอาอยู่จริงๆ มาดูการเล่นเกมหน่อยดีกว่า การเล่นเกมเราจะ test ด้วยกัน สอง เกม ก็จะเป็น Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เป็น Hogwarts Legacy สำหรับ Cyberpunk ปรับทุกอย่างสูงสุด High สุด แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality เปิด Ray Tracing สูงสุด แล้วก็เปิดฟังก์ชันใหม่สำหรับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ก็คือ Path Tracing อีกอย่างหนึ่งที่มาใหม่ก็คือ ดี แอล เอส เอส Frame Generation ตัวนี้จะมาช่วยเพิ่ม frame rate แบบ double เลยนะ ก็มีในเฉพาะการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ เท่านั้นเหมือนกันครับสำหรับ frame rate เฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ หกสิบสองจุดสี่เก้า frame rate นะ ก็ถือว่าโอเคครับ เล่นได้ไหลลื่นใน Full เอช ดี ต่อไปในส่วนของ Hogwarts Legacy ก็ปรับสุดทุกอย่างครับ เป็น Full เอช ดี เหมือนกัน เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality เปิด Ray Tracing แบบ Ultra ทุกอย่าง Ultra หมด frame rate ก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้ครับ จะแกว่งอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าลื่นมากแล้วนะ กับการเล่นเกมที่โหดระดับนี้ นอกจากทำงานได้แล้วก็ยังเอามาเล่นเกมได้ด้วยครับ โอ้โหบอกเลยว่า work มากเครื่องนี้ เรื่องของการใช้พลังงานครับ เริ่มจากแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงหนึ่งจะเหลือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองชั่วโมงจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามชั่วโมงจะเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นได้ว่าแบตลดค่อนข้างเยอะนะ แต่ด้วยสเปคด้วยอะไรของเขาก็ยอมรับได้แหละสำหรับข้อดีข้อเสียครับมาสรุปเลยดีกว่าเนาะสำหรับข้อดีเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเป็น notebook ที่มีความหรูหรา มีความไฮโซ วัสดุดี สเปคแรง ทำงานได้ไหลลื่น คือเรียกได้ว่าข้อเสียเนี่ยแทบจะหาไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าให้พูดข้อเสียจริงๆครับสำหรับผมนะก็คงเป็นเรื่องที่มันติดลายนิ้วมือง่ายไปแค่นั้นเองครับทำความสะอาดยากแล้วก็พอร์ตที่ให้มามันน้อยไปนิดนึงเพราะพอร์ต ยู เอส บี อ่ะนอกนั้นก็ไม่รู้จะติอะไรแล้วจริงๆอ่ะเพราะว่าเรื่องระบายความร้อนเรื่องการทำงานแบบเนี้ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะผมไม่รู้จะติอะไรจริงๆครับถ้าให้ติก็คงเป็นเรื่องนี้เนาะมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วครับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องราคาครับประสิทธิภาพขนาดนี้ดีไซน์ขนาดนี้รูปลักษณ์แบบนี้บอกเลยว่าราคาก็ไม่ต่างกันตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรงแรงราคาแรงมากแรงจริงๆแต่ถามว่าคุ้มไหมผมเชื่อว่าคุ้มครับถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะผมว่ามันสามารถตอบโจทย์เราได้นะในหลายๆเรื่องสำหรับคนที่สนใจครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ asus Store Online แล้วก็ asus Official ใน Shopee Lazada ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้นะก็ประมาณนี้ดีกว่าครับสำหรับ asus ProArt Studio สิบหก OLED ตัวนี้ก่อนจะไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TechHangout ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย